เดินไกล เดินรอบต่อขอบคุณค่ะ เต้งถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปถึงคันเบ็ดเธอเต้งจะถ่ายให้
เจ็ดสิบแปดสิบ เท่าไหร่พี่แปดสิบ
เดาเอา ตัวที่แล้วแปดสิบโลก็ประมาณเนี้ย
น้ำตัวแรกก็ตะคิวแดกครับ
มาถ่ายให้
ครับผมครับผม
มาเต้ง หนึ่งสอง รูปหนึ่ง หนึ่งสอง
เอาลง
ปล่อยเลย
สงสารมัน
อุ้มมาอุ้ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs>